รถซื้อรถไว้ทีแล้วว่า250,000
ซื้อเลย
2,500,000แต่ขับไม่เป็นทางไกลมาไม่ได้ ทางไกลมันน่ากลัว
แม่นจ้า แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้นะคะ แต่ว่าแข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้
แต่ก็ทุกวันก็ทำตัวจนอย่างนี้เราไม่
ค่ะ
เคยรู้ทองหยอกไม่ใส่พูดตรงๆไม่ใส่ธรรมดาไม่เคยแต่งตัว
ค่ะ มาคนเดียวมันอันตราย
อยู่บ้านก็ไม่ใส่
อืม
เพราะว่าทองหยอดถ้าไม่ใส่บางคนก็ใส่เต็มนี่ไม่เคยใส่
เออ
มันตอนเดียวอันตราย
ครับ
แล้วทำงานหลวงด้วย
ค่ะ นี่เด้อค่ะ พี่น้อง FC ตัวเลขคุณ อาป้าเล่า งวดที่แล้ว
เรียกวันนี้ถูกคนนี้ถูกเรียกถูกไป 3 ตัว2
13ล้านนะคะ 13 ล้าน
ตัว
เห็นอยู่ปากจระเข้อยู่วัดกุดแฮเนาะค่ะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรเนี่ยหายไปแล้ว
เพราะว่าท่านให้แต่คุณป้าท่านเห็นไง เพราะว่าท่านมีโชคสายบุญด้วย
ก็มาขึ้นพวงมาลัยมาเห็นแล้วเคยดูเขาบอกว่าขอให้ลูกถูกนะ
ดวงมันสมพงษ์กันเห็นไหม
เนาะจ้ะ
ก็ประมาณตี 4เขาคนไม่ปลุกไปแล้วก็หิวแล้วว่าไงตื่นได้แล้วไว้กุแทได้แล้วยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นตื่นตื่น
อาจุด ค่ะ
ตื่น
โอ้ยเพิ่นไปปลุก
ถ้าปลุกให้ตื่นมาวัดกุแท
ค่ะ
บอกคุณพ่อมารับหน่อยถึงวัดกุแทถึงวัดไอ้นั่นถึงนี่ เขาต่อแล้วคุณพ่อไปรับ
จดไว้แคปไว้เด้อค่ะเด้อจดไว้แคปไว้นะคะ นี่ละอาศัยดวงคุณป้าเล่านี่ละ ตรงมาจากกรุงเทพเลยนะคะตรงดิ่งมาเลย เพราะว่า13 ล้าน แตก ได้2 ใบใช่ไหมคะ
ได้รางวัลใหญ่ได้5 ใบ 4 3 ใบ
รางวั
รางวัลใหญ่3 ใบ
ลใหญ่3 ใบรางวัลที่4 5 ใบ
มีหมด3 ตัว
ปาด
อืม
ยังไม่จบไปที่ห้องเลย
ขาย 12ล้าน
อยู่ที่ห้องเลยอยู่ไปดูได้เลย
อืม
เดี๋ยวป้าทำไม่ได้มาให้ดู
ค่ะ
ยังอยู่ห้องนู้นนู่น
อ๋ออยู่ในห้อง ค่ะ
แต่ไม่ได้มาเลยถ้าอยากได้ไปดูห้อง
เชื่อ ค่ะเชื่อ
อยู่ในห้องไม่ได้มา
พี่น้อง FC อ่ะบุญเล่าเนาะ ดวงเพิ่นค่ะดวงเพิ่น บาดนี้ก็สิแม่นที่ของไทเฮาละ มันบ่มีพร้อมกันบ่รวยพร้อมกันค่ะคุณป้าเล่ากะ สายบุญพ่อเล่าถูกแล้วว่าเล่าถูกน้ำ
แล้วก็ 36ด้วยนะ
วัดกุดแฮ
36ด้วยนะ36หลวงพ่อแถวนึง
เอา
36 63
36ด้วย บ่จ้า
36 63หลวงพ่อแถวนึงแล้วน่ะ
เอา ให้เราเขียนให้ เอาจ้าเขียนเพิ่มให้แน่ค่ะ
เอาไล่มือเล่าเอาไล่มือเล่านี่ละมันค่อยสิแห้ง
แม่นห้ามบ่ต้องเขียนดอก
อืม
เราเขียนมัน
ไป13 ล้าน
ครับ นี่ครับตัวเลขผู้เข้ามาที่หลังนะครับผม
ของหลวงพ่อเนี่ย ของหลวงพ่อ
3663
นี่ครับตัวเลขที่เข้ามาที่หลังนะครับ
ทองพ่อในหลัง
คนที่เข้ามาทีหลังนะครับ เราถูกมา จากงวดแล้วก็
นับหลง
30 งวด
นับหลงแล้ว
นับหลงนะครับ
ค่ะ
จนนับไม่ได้งวดที่ผ่านมาได้12 ล้านนะครับ
13 ล้านบัดนี้
โอ้ได้ 13 ล้าน
ก็
จำไม่ได้แล้ว
เสียภาษีไปเหลือ12 ล้าน 5
ครับ
เสียทุกเที่ยว
ค่ะ
เสียทุกเที่ยว
ถูกทุกเที่ยวได้ทุกเที่ยวได้ทุกที
คุณพี่ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้
เอาตัวนี้ 100%
100%
396
396 100%
แล้วก็ตัวเนี้ย
69
สองอันน่ะ
69
แค่นั้นสองตัวเนี่ย
เอาให้อาศัยบุญบารมีแน่เด้อ ขอโชคขอลาภน้ำแน่นะครับ มองไม่เห็นว่าพี่น้อง FC ก็ได้
เดี๋ยวเฮาสิเขียนตัวใหญ่ๆบาทนี่
เขียนตัวนี้ไง
ตัวใหญ่จริง
ครับ
บาทนี้มาเขียนตัวใหญ่ๆใหญ่ก่อนมันตัวน้อย บาทนี้สิลอกจากเรา
ดวงเราเมื่อไหร่ครับพี่ เอ้าใจเย็นๆครับ มาแน่มาแน่งวดนี้แหละครับพี่น้องครับ
ป้าจากกรุงเทพ
เฮห้ากับฝันได้497เลขคุณพี่นี่ ดวงเฮงนี่เราฝันได้396ลดยางละแต้มนะครับ เขียนหน้าเบิ้งเด้อครับเด้อ
นี่ 4 8แล้วก็3 ตัว
โอ้หนุนล่วงท่าน
396 6957เพิ่นได้13 ล้านเด้ล่ะพ่อ
เพิ่นได้ใส่
เพิ่นก็มาเห็นอยู่ปากจระเข้ได้แล้ว เป็นกรุงเทพนี่เลขเล่างวดนี่เรามาเห็นตัวนี้ นี่แหละจังว่าเขียนของน้ำเล่า อาศัยดวงเพิ่นก็จัง โอ้13 ล้าน
เลขงวดนี่บ่
จ้า อันนี้บ่ได้แม่นท่านในแม่นเลขปูกุดแง่เฮาดอก
อันนี้เลขมาจาก
เลขอันของนี่คุณป้าเรานี่เรานั่งอยู่นี่
คอยมักด้วยนี่
ครับ
มักตัวใด
นั่นแหละเราก็ให้ตัวนี้แหละ อืม
96
96มาขีดเส้นใต้ก่อนตัวเด่น ตัวเด่นตัวเน้น
นี่ก็ได้ถูกแล้วมันนี่
เอาพี่น้อง
มันจะ
อดทาจักหน้อยก่อนเด้อจ้าเด้อสิขีดตัวเด่นตัวเน้นให้
จะไปคุณพี่แล้วโซ่ให้
อ่า
พวกนี้ได้อยู่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
48นี่เราก็
เนี่ย
กันตัวร่องนะ
วันนี้ ตังเราจะไปลงนะ
48จับคู่เลยเราเห็น
นิ่งๆนะ
เราจับคู่ไว้เนาะ
48จับคู่ให้เลยนะครับ
ตังดี
เลขวิ่งแล้ว
ไม่ให้
4 กับ 8
รับไม่ลงเลย แถวบ้านอยู่เป็นที่หนึ่งสามใบครบไปเลยไม่ได้ใช้ตังค์เลยตาย จริงตาย
เอา65
ไม่ตอบ
เขียนนี่โอ้ยเขียนตก มุนเอเล่พี่น้อง เอาบ่งามก็สร้างแต่ว่าจะเบิ่งออก
ก็ตั้งสองคนนี้เลยมาตารวยกับนั่นนี่แล้วเราตลอดไปเคยเลยไม่ค่ะ เอาก็ต้นมาเรื่อยเลย
อ่ะไป
ไปครับท้ายคลิปนี้นะครับใจคุณพี่เราโชว์ตัวเลขนะครับ
แม่มดวงไทย567
ให้คุณพี่เราโชว์ตัวเลขให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับ
ค่ะ เอา
ท้ายคลิปนะครับ
อุ้ยตาย จักโมงแล้วจ้ะ
คุณพี่ครับโชว์ตัวเลขให้น้องให้นุ่งนะครับผม
10 โมงกว่า
โชว์ตัวเลขนะครับคุณพี่ดวงเฮงจากกรุงเทพมหานครนะครับ งวดที่ผ่านมา ได้13 ล้านนะครับ 13 ล้านนะครับเล่ามันอกมันใจขีดเส้นใต้สีแดง396นะครับ96ขีดเส้นใต้นะครับก็มี5 เกียรติ6336ด้วย วิ่ง4วิ่ง8นะครับ
จับคู่ก็48
ครับอย่าอันเด้อเจ้ามือนะครับอย่าอันเด้อนะครับ นี่คือคุณพี่ดวงเฮงนะครับ
ไปที่ตัวเขาเชียงจะอัน
เอาบ่
เฝ้าปล่อยไปได้ไหมล่ะ
ครับ
มันไปแล้วค่ะ
มันไปแล้วครับผม
ไปแล้วออกแล้ว
ครับเอา
ค่ะ
คุณพี่ ให้โชคให้ พี่น้อง FC โชคหมาน้ำเด้อแล้วเน้นเนื้อน้ำเด้อคุณพี่ครับ
โจก็เป็นเบายาก
<laughs> ลิ้นพันแล้วพี่น้องครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
พันแล้ว
ครับ
ท่านได้โกงเลยสิ
มากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะภาษาที่ไม่พูดเป็นเลย
ครับ
จริงๆพูดไม่เป็นเลยแต่ฟังรู้เรื่องพูดไม่เป็น
อ๋อแต่ว่าฟังรู้เรื่องนะคะ
รู้เรื่องแต่พูดไม่ได้
ครับ
เราฟังอีสาน ออกโยเราเป็นคนกรุงเทพ
มันรู้เรื่องแต่พูดไม่ได้
ครับ
คนกรุงเทพพูดไม่ได้แต่ฟังได้เนาะ
ครับขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับที่ให้แนวทางนะครับ
เข้าใจ
งวดที่ผ่านมาถูก13 ล้านนะครับ
ได้369มาเมื่อเช้านี่ค่ะหนึ่งใบป้าก็ได้ตรง
เมื่อนี้ เราก็เลยมาฝากพี่น้อง FC นะครับให้พี่น้องรวยๆน้ำกันนะครับ
นี่แหละค่ะโอ้นั่นน่ะเห็นพวงมาลัยหอยยน
นั่นนะของอะไรมาช้าเนี่ย
ครับ
โอ้เราเอาพวงมาลัยมานี่แหละเราหมาน้ำปากจระเข้
ไปเก่งดูดิ
ครับ เอาให้พี่น้องโชคดีกันสู้ทุกคนเด้อได้แนวทางเราขอบคุณคุณพี่หลายๆนะครับ ที่มาให้แนวทางแกน้องแกนงแกพี่น้อง FC
มีเบอร์อะไรมีเบอร์สดห้าจันอ่ะ
นี่เด้อครับเด้อ ให้พี่น้องโชคๆมันๆกันสุขทุกคนนะครับ ต่อจากนี้ก็เบิ้งบรรยากาศนั้นกันไปนะครับผม ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวคอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองได้อครับเด้อติดเงียบติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมสาธุครับสาธุ